เพื่อนๆนั้นแน่ใจกันแล้วล่ะครับว่าเพื่อนๆนั้นรู้จักอันโกบเลโนจากเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นมาเป็นอย่างดีแล้ว ผมเชื่อว่าเรื่องราวหลังจากนี้ที่เรากำลังจะพูดนั้น น่าจะเป็นเรื่องราวที่เพื่อนๆนั้นอาจจะไม่เคยรู้และหลายๆคนนั้นก็อาจจะรู้จากที่นี่เป็นครั้งแรกก็เป็นไปได้ครับกับ 77 เรื่องของเหล่าอันโกบเลโนที่เพื่อนๆนั้นอาจจะไม่เคยรู้ของซีรีส์คาตาเคียวฮิตแมนรีบอร์น101 ครับเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมเพชรจากเพชรนะอีกตามเคยนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอันโกเบเลโนกันอีกแล้วในเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นกันนะ แน่นอนว่ามันเป็น 77 fact นะครับเรื่องจริงที่เพื่อนๆนั้นอาจจะไม่เคยรู้โดย reference นั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับเป็นเว็บภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปอ่านกดเข้าไปดูกันได้นะครับแต่ตรงนี้นั้นเราได้ทำออกมาเป็นภาษาไทยแล้วก็จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยและอยากจะดูซีรีส์คาตาเคียวฮิตแมนรีบอร์นหรือรีบอร์น101 กันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะผมขอสัก 500 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปให้เราต่อไปนะครับเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยข้อที่ 1 คำว่าอันโกเบเลโนนั้นเป็นภาษาอิตาลีครับมีความหมายแปลว่าสายรุ้งนั่นเองแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นก็ได้หยิบยกตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็นำมาเป็นสีของเหล่าอันโกเบเลโนนะครับไล่ตามสีทั้ง 7 สีเลยข้อที่ 2 บนโทรนีเซปเต้นั้นมีคนครอบครองจุกนมที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโทรนีเซปเต้อย่างชัดเจนนะครับและปรากฏตามไทม์ไลน์เนี่ยอยู่ทั้งหมด 10 คนด้วยกันเพราะเรียกได้ว่าตระกูลของยูนี้นะครับก็ปากันไปแล้ว 3 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูเช่ยูนี้แล้วก็อาเรียนั่นเองครับ 3 อันโกเบเลโนนั้นจะมีนิสัยที่แตกต่างกับไฟที่พวกเขาถือครองอยู่และตรงกันข้ามกับลักษณะนิสัยที่ปรากฏในวองโกเล่แฟมิลี่นั่นเองครับอย่างเช่นซาซังาวะเรียวเฮนั้นเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยจะมีความแผดพุ่งและร้อนแรงตามแสงอรุณนั่นเองนะครับแต่ตัวของรีบอร์นนั่นเองกลับสงบเยือกเย็นใช้ได้กันเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยอันโกเบเลโนนะครับและวองโกเล่นั้นถ้าเกิดนับกันตามไฟแล้วเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วกันเลยทีเดียวล่ะครับ 4 อันโกเบเลโนทุกคนนั้นมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองนะครับยกเว้นรันมิจิอาเรียแล้วก็ยูนินั่นเองครับที่เราก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อใครหลายๆคนเข้าใจผิดตะขาบของรันมิจินั่นเองนะครับเป็นอาวุธกล่องประเภทหนึ่งไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเธอนั่นเองครับ 5 ในเพลง OP Listen to the Stereo นั้นตัวของรันมิจินะครับมีไฟเป็นสีฟ้าอมน้ำเงินมันเป็นสัญญาบอกเลยครับว่าแท้จริงแล้วถ้าเกิดเธอมาเป็นอันโกเบเลโนนั้นตัวของเธอจะเป็นอันโกเบเลโนจุกนมแห่งพิรุณนั่นเอง 6 ทุกคนในเรื่องนั้นต่างมีการระบุกรุ๊ปเลือดไว้ชัดเจนนะครับในเหล่าอันโกเบเลโนแต่มีเพียง 3 คนเท่านั้นในกลุ่มนะครับที่กรุ๊ปเลือดของพวกเขานั้นเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนั่นเองนั่นก็คือตัวของรีบอนเวลเดแล้วก็ฟงครับข้อที่ 7 ลูเซียและอาเรียนั้นเป็นอันโกเบเลโนทั้ง 2 คนนะครับที่ไม่ได้มีการปรากฏวันเกิดออกมาให้เราได้เห็นชัดเจนนะครับว่าพวกเธอนั้นเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่ 8 ฟงรู้จักศิลปะการต่อสู้เนี่ยเรียกได้ว่ามากกว่า 107 ชนิดกันเลยทีเดียวถ้าเกิดนับหมัดเกียวซ่าของเขาไปด้วยเนี่ยตัวของฟงจะรู้กระบวนท่าเกี่ยวกับวิชายุทธถึง 108 กระบวนท่ากันเลยทีเดียว นับว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่บอกไว้เลยว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นอันโกบาเลโนนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆและแน่นอนว่าฝีมือของเขาไม่ธรรมดาครับในภาคคำสาปปลายสายรุ้งนะ 9 ฟงนั้นชอบกินเต้าหู้ชนิดหนึ่งนะครับที่มีลักษณะเป็นเต้าหู้ที่เผ็ดมากๆนั่นเองครับเขานั้นปกติชอบกินในตอนโตแต่ในตอนที่ตัวของฟงนั่นเองนะครับกลายเป็นอันโกบเลโนเนี่ยตัวของเขาก็ไม่สามารถกินเต้าหู้นี้ได้อีกเลยนะครับเพราะว่าเผ็ดมากๆกันเลยทีเดียวจนมันทำให้เขาน้ำตาไหลและก็ไม่อยากกินอีกเลย 10 ตัวของฟงนะครับชอบเครื่องดื่มคือชาอู่หลงนั่นเองครับ 11 จากผลสำรวจนะครับความแข็งแกร่งของเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นแล้วตัวของฟงติดอยู่ในอันดับที่ 14 ครับ 12 ฟงฮิบาริและอาราวดี้นั่นเองมีลักษณะภายนอกที่คล้ายกันเป็นอย่างมากแตกต่างกันเพียงแค่ทรงผมเท่านั้นเองเพราะว่าตัวของฟงนั้นนะครับจะมีทรงผมด้านหลังเนี่ยที่ยาวกว่าตัวของฮิบาริและอาราวดี้อีกด้วยครับอย่างไรก็ตามเนี่ยใครที่อ่านมังงะนะครับตอนสู้ศึกตัวแทนที่วาเรียนเนี่ยตัวของฟงก็ได้ใช้ร่างปลดคำสาปครับมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวของฟงเนี่ยแหละคือลูกผสมระหว่างฮิบาริและอาราวดี้เลยนะ 13 ฟงและฮิบารินั้นน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดนั่นเองครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยประเด็นนี้ก็ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดมากนักเพราะฮิบารินั้นไม่ชอบให้ฟงพูดถึงเรื่องนี้ครับและทุกครั้งที่ฟงจะพูดถึงเรื่องนี้ตัวของฮิบารินั้นก็จะคอยหงุดหงิดแล้วก็หาเรื่องฟงอยู่ตลอดเวลาครับฟงจึงได้หลีกเลี่ยงในการพูดถึงเรื่องนี้ดังนั้นผมเชื่อว่าตัวของฟงและฮิบารินั้นอาจจะมีความสำคัญแบบอารมณ์แบบปู่ทวดนะครับแล้วก็มาถึงฮิบารินั่นเองแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะนะเพราะเอาจริงๆแล้วตัวของฮิบาริเนี่ยหน้าก็ออกไปทางวิทยายุทธจีนอยู่เหมือนกันนะแถมอาวุธที่ฮิบาริใช้นั่นเองนะครับก็เป็นทอนฟาอีกด้วยมีลักษณะการต่อสู้บางส่วนที่เหมือนการต่อสู้อาวุธของจีนอยู่นั่นเองครับ 14 ปืนที่รีบอร์นใช้ในการต่อสู้ในเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั่นเองนะครับที่เราจะได้เห็นบ่อยๆตอนที่เลออนเปลี่ยนร่างเป็นปืนนั้นก็คือปืนที่มีชื่อว่า CZ75 First นั่นเองครับเป็นลักษณะของลูกกระสุน 9 มม.นะแต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถแนบรูปมาให้ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะติดความรุนแรงนะครับสำหรับรูปปืนจริงโดยราคาที่ผมไป search ในประเทศไทยมาแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทครับ 15 รีบอร์นมีแฟนสาวมาแล้ว 7 คนและคนล่าสุดของเขาก็คือเบียงกี้ครับ 16 รีบอร์นและโคโรเนโรรวมไปถึงเลออนนั้นนอนหลับโดยที่พวกเขาไม่หลับตาครับ 17 รีบอร์นชอบการเลี้ยงกิ้งก่าครับและเขาก็ชื่นชอบการเลี้ยงกิ้งก่ามาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นอันโกเบลโนอีกด้วยนะ 18 จากผลสำรวจโพลนะครับความแข็งแกร่งแล้วตัวของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นหรือรีบอร์นของเรานั้นอยู่ในอันดับที่ 3 ครับ 19 รีบอร์นจบปริญญาโทสาขาคณิตศาสตร์ครับ 20 รีบอร์นชอบดื่มกาแฟและกาแฟที่เขาชอบนั่นก็คือเอสเปรสโซ่นั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามมาตรฐานกาแฟของรีบอร์นนั้นเรียกได้ว่าสูงมากกันเลยทีเดียวนะครับใครทำไม่ถูกใจเนี่ยก็อาจโดนพี่แกโวยได้เลยนะ 21 อาหารที่รีบอร์นชอบกันบ้างนะครับนั่นก็คือวอนโกเพรโปชินี่นั่นเองนะครับเป็นอาหารหลักที่รีบอร์นกินที่อิตาลีกันเลยทีเดียวแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วนะครับรีบอร์นก็ชอบทุกสิ่งอย่างที่มาม่าหรือตัวของนานะแม่ของซึนะทำเช่นกันครับ 22 รีบอร์นชอบการขัดอาวุธแล้วก็นอนด้วยนะ 23 รีบอร์นเป็นหนึ่งคนนะครับในสมาคมคนรักนกของอิตาลีอีกด้วย เรียกได้ว่านอกจากชอบกิ้งก่าแล้วก็ยังชอบนกอีกนะ 24 รีบอร์นอ่านคนออกนะครับหรืออาจจะอนุมานได้ว่าเขาอ่านใจก็เป็นไปได้ โดยทางนี้เองนะครับมาจากภาษากายของคนที่เขาต้องการสื่อสารนั่นเองครับอย่างไรก็ตามมันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้ว่าตัวของรีบอร์นนั้นช่างสังเกตแล้วก็เป็นคนเก่งเรื่องจิตวิทยาเป็นอย่างมาก 25 ในวงการล่ามภาษาสัตว์นั่นเองนะครับตัวของรีบอร์นนั้นนับได้ว่ามีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ในการเป็นล่ามสัตว์และล่ามแมลงนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของรีบอร์นนั้นในบางครั้งเขาก็จะทำการสืบศัตรูโดยการใช้แมลงที่เขานั้นมีเป็นลูกน้องครับโดยเฉพาะพวกด้วงกวางแน่นอนว่าในสาขาประสาทวิทยาเกี่ยวกับสัตว์นี้เองเรียกได้ว่าในโลกของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นใครไม่รู้จักรีบอร์นก็คงจะเอาไปเลยล่ะครับ 26 รีบอร์นนั้นเป็นมาเฟียที่ถูกยกระดับนะครับให้เป็นมาเฟียระดับ Hide and Seek นะครับหรือมาเฟียเล่นซ่อนหาที่เรียกได้ว่าตามตัวจับยากกันเลยทีเดียวนะ 27 รีบอร์นคือตัวละครแรกนะครับที่ปรากฏออกมาตามเนื้อเรื่องและเขาก็กลับเป็นตัวละครสุดท้ายด้วยที่ปรากฏออกมาตามเนื้อเรื่องเหมือนกันครับทั้งนี้เองก็ยึดตามมังงะนะครับ 28 เพลงทั้งหมดในเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นรีบอร์นออกไปเป็นตัวหลักรวมไปถึงเป็นส่วนประกอบในเพลงถึง 8 เพลงด้วยกันครับ 29 เวลเด้นั้นคือคนที่ร่วมพัฒนาอาวุธกล่องร่วมกับนักวิทยาศาสตร์สุดอัจฉริยะในยุคนั้นอีก 2 คนครับซึ่งก็แน่นอนว่าพวกเขานั้นได้ขายอุปกรณ์อาวุธกล่องพวกนี้ให้กับมาเฟียในช่วงที่พวกเขาช็อตจนในที่สุดนะครับเมื่อเข้าไปยุ่งกับวงการมาเฟียแล้วเขาก็เริ่มโดนตามไล่เก็บทีละคนนั่นเองครับจนในที่สุดแล้วพวกเขาก็หายสาบสูญไปนั่นเอง 30 เวลเด้นั้นมีความสนใจในเขาของแรมโบ้รวมไปถึงร่างกายของแรมโบ้อีกด้วยเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับสายล่อฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับและตัวของเวลเด้เองนะครับก็เป็นผู้คุมจุกนมสีเขียวอีกด้วยเขาจึงมีความสนใจในตัวของแรมโบ้มากที่สุดในเรื่องครับเรียกได้ว่าในบรรดาเรื่องที่เขาอยากจะค้นคว้ามากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของแรมโบ้นี่แหละ 31 เวลเด้นั้นเป็นภาษาอิตาลีนะครับรวมไปถึงเป็นภาษาสเปนและโรมาเนียอีกด้วยที่แปลว่าสีเขียวและเขานั้นก็ถือครองจุกนมสีเขียวอยู่อีกด้วย 32 คำพูดติดปากของโคโรเนโรก็คือคำว่าเว้ยเฮ้ยนั่นเองครับและการปรากฏตัวในเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นเขาก็พูดคำว่าเว้ยเฮ้ยมากกว่า 80 คำบวกบวกอีกด้วยนะครับผมอันนี้คือไปนั่งดูนะครับแล้วก็ลองไล่นับดูนะครับอันนี้แค่ไม่กี่ตอนเองนะยังได้เกือบ 80 คำเลยดังนั้นเนี่ยเกินแน่นอน 33 ตามการบอกเล่าของรีบอร์นแล้วนะครับโคโรเนโรนั่นเองนะครับสามารถจัดการมาเฟียจากอิตาลีซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นศึกมาเฟียเขานั้นสามารถจัดการมาเฟีย 1,375 คนด้วยตัวคนเดียวและเขาก็สามารถเอาชนะได้อีกด้วยครับ 34 ก่อนที่จะมีคำว่าเว้ยเฮ้ยหรือคำว่าเฮ้ขึ้นมานะครับที่เป็นคำพูดติดปากของโคโรเนโรมีคำว่าสปาร์ตาอยู่ใน list ให้อาจารย์เลือกใช้อีกด้วยครับสปาร์ตาอะไรเงี้ยป่ะแบบสปาร์ตา มันก็แปลกๆเนาะกับโคโรเนโรเนี่ย 35 โคโรเนโรนั้นถูกจัดอันดับอยู่ในความแข็งแกร่งเป็นอันดับ 4 นะครับแต่ว่ามีวงเล็บนิดๆนะครับที่บอกว่าอันดับตรงนี้เนี่ยเป็นการจัดอันดับจากการที่ถ้าเกิดมีภัยพิบัติหรือว่าถ้าเกิดมีสงครามเกิดขึ้นโคโรเนโรจะอยู่ในระดับ 4 นั่นเองครับนั่นมันหมายความว่ากำลังรบของเขาเนี่ยมันสูงมากกันเลยทีเดียวและตัวของเขานะครับก็มีการอ่านเกมตั้งรับตั้งรุกเนี่ยเหมาะสมกับการทำสงครามนั่นเองครับ36 ด้อมของโคโรเนโรก็คือเลข 56 นั่นเองครับใครอยู่ด้อมนี้นะครับรายงานตัวด้วยเว้ยเฮ้ย37 ตั้งแต่ปรากฏตัวออกมาในเรื่องนะครับโคโรเนโรเนี่ยเรียกได้ว่ามี 2 ชุดหลักๆเท่านั้นนะครับที่เรียกได้ว่าปรากฏให้เราเห็นนั่นก็คือชุดสามัญประจำบ้านของเขานั่นแหละครับและอีกชุดหนึ่งก็คือชุดทหารที่เขาใส่ในมาเฟียแลนด์นั่นเองครับ38 โคโรเนโรนั้นชอบลงโทษตัวของสเกลเช่นเดียวกับรีบอร์นนะครับและตัวของสเกลนั้นก็เรียกโคโรเนโรรวมถึงรีบอร์นว่าลูกพี่อีกด้วยมันเป็นแสดงการข่มขวัญเล็กๆน้อยๆอะนะ39 เกลือแร่แบบสปอนเซอร์นี่แหละครับคือสิ่งที่โคโรเนโรชอบดื่มมากที่สุดครับเรียกได้ว่าจะดื่มแทนน้ำกันอยู่แล้ว 40 โคโรเนโรและรีบอร์นนั้นมักจะนอนแข่งกันโดยที่ลืมตาได้นานที่สุดใครลืมตาได้นานที่สุดเป็นฝ่ายชนะครับแต่ทั้งคู่นั้นก็มักจะมีเหตุการณ์ขัดขึ้นมาเสมอทีนี้มาถึงเจ้ามามอนกันบ้างนะครับหรือว่าไวเปอร์นั่นเองผมขอเรียกว่ามามอนนะหรือบางทีเรียกว่าไวเปอร์ก็ไม่ผิดนะครับ41 คำว่ามามอนนั้นเป็นชื่อของไวเปอร์นะครับที่แปลว่าความมั่งคั่งความมั่งมีทางด้านวัตถุครับเอาจริงๆเราจะบอกว่าโมมอนเฮาส์ที่ผมอยู่นั่นเองนะครับก็ได้ตัวแบบมาจากคำว่ามามอนนี่แหละครับซึ่งผมชอบตัวละครตัวนี้เป็นพิเศษนะ42 ไวเปอร์ตามภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยครับแปลว่างูเห่าหรืองูพิษครับ43 เงินและคำว่าฉันคือคำพูดที่มามอนพูดมากที่สุดในเรื่องนะ44 มามอนชอบกินน้ำมะนาวและช็อกโกแลตราคา 5 เยนเท่านั้นครับเรียกได้ว่าจะประหยัดไปไหนเนี่ยนอกจากขี้งกแล้วเนี่ยยังน่าเลือดอีกนะมามอนน่ะ45 งานที่มามอนทำในเวลาอดิเรกก็คือการนั่งนับเงินของตัวเองครับ46 มามอนชอบธูปหอมระเหยรวมไปถึงเงินมากที่สุดครับและขอแถมให้อีกนิดนึงว่าสัตว์ของเขาที่มีชื่อว่าฟันทัสมานั้นแปลว่าความโลภครับ47 เขานั้นเกลียดเบลเฟกอร์ที่สุดรวมไปถึงพวกน้ำอัดลมรสผลไม้อีกด้วยอาหารเผ็ดพี่แกเนี่ยก็ไม่ชอบนะ 48 มามอนหรือไวเปอร์ของเรานะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นอันโกเบรโนที่มีเพลงประจำตัวของตัวเองครับ 49 รีบอร์และโคโรเนโรรวมไปถึงมามอน 3 คนนี้เป็นอันโกเบรโนที่เจอกันแบบรวมก๊กกันเจอบ่อยมากที่สุดในเรื่องตั้งแต่เรามีการนับกันขึ้นมานั่นเองครับและเรียกได้ว่าเมื่อทั้ง 3 คนเจอกันเนี่ยจุกนมอันโกเบรโนนะครับของรีบอร์และโคโรเนโรนั้นมักจะส่องแสงแรงจ้านั่นเองครับ 50 มามอนและเบลเฟกอร์นั่นเองครับเคยยืมร่มของเรวี่ไปตอนฝนตกนั่นเองครับโดยที่ทั้งสองคนนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นสายล่อฟ้าผลก็คือทั้งสองคนนั้นโดนฟ้าผ่าและเขานะครับก็ตามมาด่าเลวี่อีกด้วยจริงๆพี่แกน่าจะถามก่อนนะว่านั่นไม่ใช่ล่มนะครับนั่นมันเป็นสายล่อฟ้าของเลวี่51 จากฮารุฮารุแดนเจอร์นะครับที่เป็นการสัมภาษณ์นั้นตัวของฟงและไวเปอร์นั้นไม่สามารถกินเต้าหู้ที่ฟงชอบได้นะครับเนื่องจากว่ามันมีความเผ็ดเป็นอย่างมากและมามอนก็รู้สึกหงุดหงิดอีกด้วยนะครับเวลาเขากินอาหารเผ็ด52เนี่ยทีนี้เรามาถึงเรื่องของสกาวกันเล็กน้อยบ้างมีแค่ข้อ2ข้อเองนะครับผมหลังจากคำสาปปลายสายรุ้งหรือศึกตัวแทนแล้วนั่นเองนะครับตัวของสกาวนั้นยังคงอยู่กับชิมอนแฟมิลี่อีกด้วยนะ 53 รันมิจิเป็นภาษาฮินดีนะครับแปลว่าพริกหวานครับ 54 หมายเลขแฟนดอมของรันมิจินั้นมีหมายเลขก็คือ 66 นั่นเองครับเมื่อเอามาประกอบกับโคโรเนโลแล้วก็จะเกิดเป็นด้อม 5666 นั่นเองครับ 55 รันมิจิไม่เคยอวยพรให้นักเรียนของเธอนะครับที่ไปสู่สนามรบนั้นปลอดภัยหรือโชคดีกันเลยทีเดียวเนื่องจากเหตุการณ์ของโคโรเนโลนั่นเองครับมันก็เป็นปมฝังใจของเธอในศึกวันแห่งชะตากรรมนั่นเอง 56 ในมังงะได้มีการชี้นำว่ารอยแผลเป็นของเธอนะครับหรือรอยแผลเป็นของรันมิจินั้นมาจากเหตุการณ์ที่ผิดพลาดในวันแห่งโชคชะตานั่นเองครับแต่ตัวในอนิเมะนั้นกลับชี้นำว่านี่นั้นเป็นการใช้พลังของจุกนมมากจนเกินไปครับ 57 จากผลการสำรวจตัวละครหญิงตัวของรันมิจิได้รับความนิยมเป็นอันดับ 2 กันเลยทีเดียวนะครับจากโพลครั้งที่ 3 นั่นเอง 58 รันมิจินั้นเป็นตัวละครหลักที่ได้โผล่มาในเพลงทั้งหมดของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเป็นจำนวนทั้งหมด 2 เพลงครับทีนี้มาถึงอันโกเบเลโนฝั่งนภากันบ้างนะครับ 59 อาเรียและลูเช่นั่นเองนะครับมีคนพากย์เป็นคนเดียวกันนั่นเอง 60 เช่นเดียวกันกับอันโกเบเลโนนภาคนอื่นๆนะครับอาเรียนั้นสามารถมองเห็นอนาคตได้คล้ายๆกับยูนิแล้วก็รูเช่อีกด้วยครับ 61 ในอนาคตนั้นยูนินะครับได้ถือคองจุกนมทั้งหมดไว้ที่เธอเว้นแต่ของโคโรเนโลนะครับที่อยู่กับรันมิจินั่นเอง 62 เช่นเดียวกันกับแม่และยายของยูนินั่นเองครับเธอมีรอยสักของจิโกรเนโล family อยู่บริเวณที่ตาของเธอนะครับและนับว่าเป็นจุดบริหารเสน่ห์ที่ใครหลายๆคนนั้นชอบจากผลสำรวจนะครับผมตัวของยูนินอกจากตาของเธอแล้วนั่นเองตัวของตาสัญลักษณ์ของจิโกรเนโล family นั้นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เธอมีเสน่ห์เป็นอย่างมากครับ 63 จากการที่ได้มีการระบุไว้นั้นตัวของยูนิอายุราวๆ10 ปีนั่นเองครับอย่างไรก็ตามแล้วเธอในช่วงของภาค Family รุ่นแรกนั่นเองนะครับตัวของยูนินั้นก็เรียนอยู่ในชั้นเดียวกันกับพวกซึนะนั่นเองครับมันจึงทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วพวกซึนะกับยูนินั้นมีอายุที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันอีกด้วยถึงแม้ว่าไทม์ไลน์อาจจะมีงงๆไปบ้างนะครับ 64 เมอร์บูด้านะครับอันโกเบรโนที่อยู่กับวินดิเช่นั้นเป็นคนถือคองจุกนมสีใสครับ 65 เมอร์บิด้าได้รับแรงบันดาลใจมาจากความลึกลับที่ดูดกลืนนะครับตามเรื่องราวลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านั่นเองนะครับดังนั้นพลังของเขาเนี่ยจึงค่อนข้างเป็นเรื่องราวของ black hole นั่นเอง 66 เมอร์บิวด้านั้นนะครับเป็นคนใช้พลังและควบคุมเหล่าวินดิเช่ทั้งหมดโดยการใช้พลังไฟแห่งรัตติกาลค่อยๆมอบพลังงานราวกับว่าเป็นเส้นหายใจให้กับพวกเขานั่นเองครับ 67 พลังไฟแห่งรัตติกาลของโมบิด้านั้นเป็นพลังงานไฟที่เกิดจากความแค้นล้วนๆนั่นเองครับไม่มีอะไรผสมเลยทีเดียวเรื่องของเรื่องก็คือพี่แกแค้นเชคเกอร์เฟสที่หลอกแกมาเป็นอันโกเบเรโนเนี่ยแหละ 68 ลูเช่นั้นน่าจะมีความสัมพันธ์เป็นหลานของเซฟิรานะครับซึ่งใครที่ไม่รู้จักเนี่ยเซฟิรานะครับคือมนุษย์ยุคก่อนยุคเดียวกันกับคุณลุงคาวาฮิระนั่นเองครับที่ทำหน้าที่ดูแลโทรนิเซปเต้หินพิเศษทั้ง 7 ก้อนครับ 69 ลูเช่ยูนิอาเรียมีคนพากย์คนเดียวกันหมดเลยนะ 70 ในเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นกลุ่ม FC ของลูเช่นั่นเองนะครับถูกเรียกว่าลักนั่นเองครับ 71 ลูเช่คืออันโกเบรโนที่มีความสามารถเช่นเดียวกันกับอาเรียและยูนินะครับที่เธอนั้นจะสามารถชุบชีวิตเพื่อนของเธอขึ้นมาได้นะครับรวมไปถึงฟื้นฟูอีกด้วยแต่ต้องแลกด้วยชีวิตของเธอนั่นเอง 72 ชื่อของลูเช่นะครับหรือว่าอ่านว่าลูสนั่นเองนะครับตามภาษาอิตาลีแล้วแปลว่าแสงครับ 73 เธอและอาเรียนั้นมีสัญลักษณ์ของจิโกรเนโล family อยู่ที่ตาอีกด้วย แต่เป็นทางด้านตาซ้ายนะครับส่วนยูนินั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ของยูนิจะอยู่ในด้านตาด้านขวานั่นเอง 74 ในตอนที่ลูเช่นั้นเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะครับตัวของเธอได้ตั้งท้องอาเรียอยู่ และในที่สุดเธอนั้นก็ได้กลายเป็นอันโกเบโนครับ 75 ในบรรดาอันโกเบโนแล้วนะครับสกาวคือคนที่มีพลังการป้องกันสูงที่สุดแล้วครับ 76 หากจุกนมอยู่ไกลตัวของพวกอันโกเบโนนั้นพวกเขาจะไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ครับนั่นก็เป็นเพราะว่าแท้จริงแล้วร่างของพวกเขานั้นคล้ายๆกับเป็นร่างเปล่านะครับผมส่วนตัวของวิญญาณนั้นถูกฝังไปกับพลังไฟในจุกนมไปที่เรียบร้อยแล้วราวกับพวกเขานั้นโดนหลอกให้เอาวิญญาณมาใส่ไว้ในจุกนมนั่นเองข้อสุดท้ายนะครับ77 แล้วอันโกเบเลโนทั้งหมดนะครับที่มีปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องมีทั้งหมด 18 คนครับโดยที่ 16 คนนั้นเรารู้จักชื่อของพวกเขาแต่อีก 2 คนเราไม่รู้จักชื่อของพวกเขาอยู่ใน part ของวินดิเช่นั่นเองครับและถ้าเกิดอยากรู้ว่าทั้ง 18 คนนั้นมีใครกันบ้างเนี่ยเราก็ต้องขอบอกเพื่อนๆกันไว้แหละครับว่าไว้ติดตามชมกันต่อไปในเรื่องราวของอันโกเบเลโนทั้ง 18 คนจากซีรีส์ของคาตาเคียวฮิตแมนรีบอร์น 101 นะครับก่อนที่เราจะจากกันเนี่ยคอมเมนต์บอกเรากันไว้ซะหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆนั้นชอบอันโกเบเลโนคนไหนมากที่สุดและใครนะครับที่ถูกหยิบยกกันมามากที่สุดจากในคอมเมนต์นะครับตัวละครตัวนั้นจะถูกหยิบยกขึ้นไปในซีรีส์กว่าจะมาเป็นนะครับซีรีส์หลักของ Anidex ที่จะเล่าเรื่องราวชีวิตความเป็นมาของตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบกันครับเอาละครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกเรากันไว้ด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะและนี่เองนะครับก็คือทั้งหมดแล้วที่ได้นำมาฝากเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ